สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่เราอาจจะใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ แล้วก็ ใช้จ่ายคน เพื่อคนในครอบครัว เพื่อคนรักได้ด้วยนะคะแล้วก็ อาจจะจ่ายเงินไปกับการเดินทางได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็ต้องวางแผนบริหารเรื่องการเงินดีๆนะคะอย่าไปตัดสินใจการจ่ายได้ง่ายฉับไวอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราต้องเรียงลำดับการใช้จ่ายอันไหนสำคัญจ่ายก่อนอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยังมองเห็นว่า เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ จะมีการงานที่ค่อนข้างดีเด่น งานค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่าประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ ก็คือดาวอังคารเนี่ยเด่นเป็นสง่าเลยนะคะได้ตำแหน่งเกษตร งานค่อนข้างมั่นคงนะคะค่อนข้างมั่นคงนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นงานที่ เกี่ยวพันกับออนไลน์อย่างเงี้ย ก็ส่งผลดีอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะส่งผลดีแล้วก็เป็นงานที่เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ก็ เหมือนกับ ตั้งใจขยันทำมานานอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ได้ดีเยี่ยมด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ ทีนี้ เรื่องความรักความสัมพันธ์ล่ะจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย การเงินก็จ่ายเยอะ แล้วการงานดีการงานมั่นคงดีแต่ความรักจะดีไหมความรักเนี่ยความจริงดาวเจ้าเรือนปัตตานีตกมรณะเนี่ยนะคะความรักมันก็อาจจะไม่ได้หวานแหววกันตลอดเนี่ยนะคะ ก็เป็นความรักที่อาจจะมีปัญหากันบ้าง คนที่เป็นคู่กันจริงๆเนี่ยนะคะการมีปัญหาการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เป็นกันแป๊บๆแล้วก็เดี๋ยวก็ดีกันนะคะ แต่ว่าเราก็ไปเน้นโฟกัสตรงที่ว่าต้องระมัดระวัง การเจ็บไข้ได้ป่วยของคู่ครองคนรักด้วยนะคะ แล้วก็ ดูแลซึ่งกันและกันให้ดีๆนะคะ อย่าเพิ่งไป มีความเครียดหรือไปกดดันคนรักอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยคุณมีความเครียดแล้วก็ความไม่พอใจคนรักบ้างก็จะออกอาการเบื่อๆกับแฟนเราอะไรเงี้ย ตรงนี้เนี่ยบางทีเราจะต้องย้อนกลับมาดูว่า ตัวเราอะ รู้สึกเบื่อหรือรำคาญแฟนเรามากกว่ามั้ง ปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ย เมื่อก่อนเราก็ไม่เห็นว่ามันเกิดปัญหาอะไร เราก็ยอมได้ แต่พอทำไมหลังๆนี้เราทำไม่ได้เรายอมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้อง ให้อภัยปล่อยวางบ้างนะคะทำใจให้เป็นกลางนิ่งๆร่มๆไว้บ้างนะคะอย่าไปคาดหวังอะไรเกี่ยวกับแฟนเรามากมายนะคะเพราะว่าจะทำให้เราเครียดทำให้เราไม่สบายใจมากกว่านะคะ อะไรที่ไม่สำคัญก็ตัดออกนะคะไม่ต้องเอาเก็บมาคิด เก็บมาเครียดแล้วก็ ทำให้เสียสุขภาพจิตหรือบางครั้งก็จะไปกระทบกับแฟนเราอีก แล้วมันก็ไปกันใหญ่นะคะไม่สุขด้วยกันนะคะก็ทุกๆไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวก็จะอดทนกันได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะมันจะมีความเครียดตามมานะคะไม่ควรจะเป็นแบบนั้น ส่วนในด้านอื่นเนี่ยมองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะบางทีก็อาจจะมีการเดินทาง นะคะมี โอกาสที่จะโยกย้ายปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ หรือมีการเดินทางก็ได้นะคะไปนู่นไปนี่เนี่ยนะคะแต่ถามว่าการเดินทางดีไหมเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นเดินทาง ที่ ระยะสั้นๆเนี่ยนะคะบางทีก็อาจจะติดขัดกันบ้างนะคะ แต่เดินทางไกลเนี่ยนะคะมันก็มีโอกาสสูงนะคะ ต่างประเทศต่างชาติอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ไปเหมือนกันแต่ก็ให้รอบคอบเตรียมอะไรให้พร้อมนะคะจะอย่าไปหลงหลงลืมลืมอย่างเงี้ยนะคะมันจะได้ไม่เกิดปัญหานะคะสำหรับคนที่จะเดินทาง แล้วก็การออกบ้านตอนกลางคืนเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวัง นะคะต้องระมัดระวัง ความปลอดภัยดูแลดีๆ save ตัวเองให้มากนะคะอย่าไปเที่ยวอันกลางคืนดึกๆเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ปลอดภัยนะคะทำให้เกิดความเสียหายได้ด้วยนะคะ ด้านอื่นก็ถือว่าโอเค ตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็จะต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายได้ด้วยนะคะ ดูแล เหมือนกับดูแลครอบครัวเราด้วยนะคะ พยายามเอาใจใส่ครอบครัว คนในบ้านสุขภาพดีไหมอย่างเงี้ยนะคะถามไถ่กันตลอดอย่าละเลย และชีวิตคุณก็จะ ดีนะคะก็จะราบรื่นไปปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น คุณก็จะมองเห็นได้ชัดแล้วก็แก้ไขไปได้ แต่โดยรวมเนี่ยการงานเด่นมากนะคะเพราะอังคารเป็นเกษตรเลย อยู่ในเรือนกัมมะนั่นเองนะคะคนที่คิดจะลงทุนหรือคนที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานรายได้ใหม่ๆก็มีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสสำเร็จได้อย่างดีอยู่นะคะก็เป็นช่วงที่งานเด่น แต่เงินอาจจะต้องรอจังหวะนะคะแล้วก็ถึงจะเข้ามาได้นะคะช่วงนี้ถามเรื่องการเงินเนี่ยก็ยังไม่ได้ work เท่าที่ควรนะคะ ที่ว่าจะได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงาน นี่ก็ฝากเป็น guideline เป็นแนวทางในเดือนมิถุนายน หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ ต้องสร้างกุศลกันหน่อยนะคะก็อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ